โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ เอ็นยูอาร์ แล้วที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เกม FreeFire นะเว้ยทุกคนแต่มันเป็นเกมใหม่เว้ยที่เพิ่งมานะครับผมซึ่งตอนนี้มันเปิดให้ Open Beta อยู่นะครับผมก็คือแบบตอนนี้สามารถเล่นได้แล้ว แต่ว่าเป็นตัวเปิดทดลองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะได้เปิดหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเกมเนี่ยมันเหมือน Free Fire เว้ยทุกคน Free Fire ผสมกับ Fortnite อ่ะท่านผู้ชมเคยเล่น Fortnite ปะ Fortnite ก็คือแบบเป็นเกม battle royale นี่แหละแต่ว่าภาพมันจะแบบออกการ์ตูนการ์ตูนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิดเปิดเอ้ยปิดปิดให้ทดลองแล้วนะครับผมก็รีบมาเล่นก่อนแบบ feel เหมือน Free Fire เป๊ะเลยนะครับผมท่านผู้ชมหน้าเข้าเกมอะไรก็เหมือน Free Fire ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระบบของเกมเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้ระบบก็มีระบบแบบ battle royale นะครับผมแล้วก็มีในด้านของ สี่ สี่ ก็มีนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมยังไม่เปิดนั่นเองนะผมสามารถสร้างห้องเล่นกันได้ด้วยดูดิเนี่ยสร้างห้องเล่นกันได้นะผมสร้างได้เนี่ยมีบัตรฟรีให้ด้วยนะครับผมนี่ นะหนึ่งแมตช์ใช้หนึ่งอันเหมือน Free Fire นะผมเนี่ยเหมือนมากนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู battle royale กันก่อนว่าเป็นยังไงครับผมอันนี้ผมลองเล่นมาสองตานะท่านผู้ชมคือแบบโคตรมันอ่ะดูดิ โอ้โคตรมันโคตรมันเดี๋ยวอนาคตเนี่ยน่าจะมีแบบ rank หรือว่าอะไรต่างๆเข้ามานะครับผมตอนนี้เพื่อนผมก็เล่นอยู่นะครับผมเออหลายๆคนเล่นอยู่เนี่ยเต็มเลยนะครับผมอันนี้คือแบบ โอ้โหเยอะมากอ่ะอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมนะก็ตอนนี้เกมไม่ lag ไม่หน่วงนะครับผมท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ามันมากๆอ่ะพอเราเข้ามาในห้องก็จะประมาณนี้เองท่านผู้ชมเห็นไหมซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีแฟชั่นอะไรมากนะครับผมไอ้ส่วนมากชุดสีม่วงพวกนี้จะเป็นคนนะ เนี่ยชุดสีม่วงอ่ะเป็นคนนะครับผมน่าจะปรับปุ่มกันอยู่นะอันนี้ผมเอาปุ่มมาจาก Free Fire เลยนะผมอันนี้สามารถเอาปุ่ม Free Fire มาเล่นได้เลยนะครับผมเนี่ยโอ้แบบดีอ่ะดีดีมากแล้วผมลื่นด้วยนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็รอเข้าห้องนะครับผมใครที่ไม่ได้โหลดก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมอันนี้มันหาชื่อเกมเลยไม่เจอนะครับผมเราต้องใช้ลิงก์ในการโหลดนะครับผมมันอยู่ใน Play Store นั่นแหละแต่ว่ามันมันดูไม่ได้อ่ะนะมันต้องพิมพ์ชื่อผู้พัฒนาเข้าไปนะผมถึงจะขึ้นมาให้เราโหลดนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็คือสตรีมเมอร์เขาเริ่มเล่นกันแล้วอ่ะไอเจิดเกมซิ่งดอนเกมซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เล่นกันแล้วนะเออผมก็ถือโอกาสมาเล่นในรายการนะครับผมแต่ว่ามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมผมไม่ได้ stream เนาะโอเคในด้านของ map เนี่ยก็เหมือน Free Fire เลยนะผม map นี้จะ เปลี่ยนแค่ชื่อนะครับผมเปลี่ยนแค่ชื่อแต่ว่า location ต่างๆเนี่ยจะเป็นของ Free Fire เลยนะครับผมนี่ผมก็ไม่รู้ว่า Free Fire เนี่ยมีแบบอะไรบ้างนะผมก็ลืมไปแล้วนะไม่ได้เล่นนานแต่ว่าตรงเนี้ยโรงงานใช่ไหมมาเลยแล้วกันลงเลยแล้วกันนะครับผมตอนตอนนี้ระบบ gameplay มันมันใช่เลยอ่ะเหมือนไม่รู้อ่ะมันใช้เกมซอสอันเดียวกันหรือเปล่านะครับผมที่เห็นหน่วงนี่ไม่ใช่อะไรนะผมเปิดไปหลายโปรแกรมนะครับผมตอนนี้ก็อยากอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นกันนะครับผมเฮ้ยมีคนลงก่อนผมแล้วอ่ะนี่น่าอันนี้น่าจะเป็นคนนะถ้าลงอย่างนี้นะผมไปเก็บมาเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บผมหรือผมไปเก็บเขานะแต่วันนี้ลูกซองน่าจะได้เปรียบอยู่มั้ง เอาเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม ไหนวะ อยู่ข้างบนอะลงมายังเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกกันเลย น่าอยู่บนนี้นะผมท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ไง เรือเขาเขารออะไรก็ไม่รู้อะเขารอผมว่าเมื่อกี้เขาเห็นผมวิ่งมาทางนี้นะผมก็เลยดักรอไงเรียบร้อยดิเป็นคนนะผมเนี่ยเป็นคนเป็นคนเกมนี้เราต้องที่หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะได้อยู่แล้วผมก็ตั้งไอวอลก็เหมือนนะครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยคน แต่ยังไม่มีท่าเข้ามานะปืนพวก skin ก็ยังไม่มีนะครับผมท่านผู้ชมเว้ย ยิงหัวยิงหัวอุ้ยอุ้ยแหลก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 กระตุกเลยอะ ภาพสวยนะแต่ว่าผมปรับกากไว้นะผมท่านผู้ชมผมไม่ได้เปิดอะเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันตอนจบจบคลิปนะครับผม ภาพมันสวยนะสวยแบบมีเงา มี shadow ทุกอย่างเลยนะครับผม แต่ว่าเอฟเฟกต์ตอนนี้มันยังไม่เวอร์วังไง เฮ้ยอัปเกรดเหรอ นี่ระบบ ice wall นะผมท่านผู้ชมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย snap อย่างนี้ใช่เลยคนหรือเปล่า ไม่ใช่ คือวิ่งอยู่ดีๆแล้วแบบอยู่ดีก็มีคนมายิงอ่ะ <laughs> งงว่า อ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปที่หมู่บ้านนี้แล้วกันนะผมอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าใน FreeFire มันชื่ออะไรผมลืมชื่อหมดแล้วอ่ะ แล้วก็มี airdrop ด้วยนะผมมีสแกนมีโดรนมีทุกอย่างเลยอ่ะ ทำไมมันหน่วงๆอย่างเงี้ยน่ะ โอ้ยมีคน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 อันนั้นอันนั้นคนนะท่านผู้ชมคนคนคน เนี่ยคน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมผมโดนล้อมไอ้เหี้ยไม่มียาเอ้ยมีอยู่นี่หว่านี่ไง skill ลิงเลยแล้วกันนะผมผมมี skill ลิงลืมไป <laughs> บอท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  ผมไม่ได้ตั้งปุ่มยาไว้อ่ะเออจบละ เวลาเลยผมผมนึกว่าเป็นลูกซองนะเนี่ยปืนนั่นอ่ะเหมือนลูกซองมาก หวังว่าคงไม่โดนแบบว่าดักอะไรเงี้ยผมจะไปดักมัน ไล่ยิง อยู่ไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ใช่สละรถเราวิ่งไปนะเฮ้ยเกินไป นี่ไปไหนเฮ้ยไม่มีแล้วอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ ไปละไปละไปละ วงแดงนะผมจังหวะนี้ อันนี้คือแม็กกระสุนปืน เอ็ม พี ห้า อะไรก็มีนะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าสายไฮไลท์เนี่ยเล่น Desert กันหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะมีแหละเนาะ แต่ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะผม คนหายไปไหนหมดเนี่ย คิวไปห้าตัวนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยมีมีแบบวงด้วยอ่ะแต่ item ต่างๆนี่ interface มันจะเปลี่ยนไปนะโมเดลมันจะเปลี่ยนไปนะผม ถ้าเอาโมเดลเหมือนแบบ Free Fire เลยเนี่ยกะว่าจะเออเดี๋ยวมีมีเรื่องลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมผมไม่ได้ตั้งปุ่มยาไว้อะคือกดยาไม่ได้เลยนะครับผม มีเห็ดอะไรมีแบบ เหมือน Free Fire ทุกอย่างอะผมพูดพูดอย่างนี้ดีกว่ามะแบบเห็ดอะไรก็มีให้เก็บแล้วผมไปแล้วไปแล้วตอนนี้เราเข้าวงกันก่อนผมไปดักวงดีกว่าสตรีมเมอร์ไทยหลายคนตอนนี้เล่นแล้วนะหลายท่านเลยผมเห็นมาละคือแบบอยากเล่นด้วยอะคือน้องชายผมมาบอกว่าเอ้ยพี่มันมีเกมใหม่มาคล้าย Free Fire เลยผมก็เฮ้ยเบื่อเบื่อ Free Fire พอดีก็เล่นเกมนี้เลยละกันนะครับผมโอ้สนุกอะเอาจริง ถ้าเล่นกับเพื่อนนะตอนนี้ผมก็มีตี้ผมอยู่แต่ว่าเขาเขากดกดกันอยู่อะเดี๋ยวผมไปกดกับเขาละเฮ้ยคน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  ไหนวะ เอากี่อยู่นี่นี่ ไวยังไวไวกันยังเลย ไปไหนแล้ววะ นี่บ้านนี่เหรอ ผมไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะเล่นเล่นไม่รู้ว่าอยู่ด้านไหน เข้าไปนี่กลัวโดนดัก หรือเปล่า ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เอาหายคนหาย ขึ้นไปด้านบนแล้วมั้งผมขึ้นไปดีกว่าเดี๋ยวอันตรายนะผมขอบวงตอนนี้ ตอนนี้เหลือกันยี่สิบสองคนนะยี่สิบเอ็ดคนลบผมไปคนนึง ก็ เดินหากันทั่วแมปอะตอนเนี้ย อ่า airdrop จะลงตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น airdrop แบบว่าคน spawn หรือ อุ้ยอุ้ยผมโดนยิงเหรอ เป็นเป็นเป็นคน spawn หรือว่าเป็นเกม spawn นะ เมื่อกี้เมาส์หลอนไปทีนึงดิ ไหนอะ วันนี้เสียงยิงแต่ผมไม่เห็นตัววะเฮ้ยนี่ไง แหมทำทรงดึงนะเราอะก็ใน airdrop ก็จะมีอะไรอะเฮ้ยเก็บยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง กอซ่ามีกอซ่านะผมท่านผู้ชม เก็บเลยแล้วกัน ของ airdrop ดีเสมอ ใช่หรือเปล่า ไปแล้วผมขึ้นบนแล้วนะครับผม ตอนนี้ผม kill ไปหกตัวแต่ว่าหาคนค่อนข้างที่จะยากวงสุดท้ายนั่นแหละตึงอ่ะเอ๊ะเมาส์หลอนอ่ะเป็นไรอ่ะ ผมตั้งปุ่มน่าจะผิดนะเฮ้ยมีคนมีคนเล่นมีคนไทยหรือเปล่าน่าจะใช่คนไทยนะ ชื่อแบบเหมือนคนไทยเลย ปั๊ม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 อยู่ไหนกัน อ่าเจอละ เสียงปืนก็ใช่อ่ะ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะเสียงปืนมันก็ใช่อ่ะเออ เฮ้ยแรงมากเลย ตายบอลเลยอ่ะ เฮ้ยคนนี้ไงที่แบบเก่งๆอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวผมเก็บไปเลย เดี๋ยวคนละ Dominating เก็บรัวๆครับผมมาละมาละเริ่มมาละผมตอนนี้ไม่รู้ว่าบอทหรือคนอ่ะ แต่ก็สร้างผมแรงมาก ที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยใช่ไหม ลากหัวไม่ขึ้น <laughs> ยู เอ็ม พี แล้วกันอันนี้ใช่ ยู เอ็ม พี ไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนยิง เออนี่ไงสโคปติดพอดี ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว สองเม็ดพอสองเม็ดพอสองเม็ดพอ คนมาแล้วผมจังหวะนี้คนมาแล้วคนเริ่มมาแล้ว ตาย ตาย อีกคนเดียวอยู่ในบ้าน ยังไง บุกเลยดีไหม กล่องไอวอลยังเป็นใจตอนเนี้ย เฮ้ยกล่องกล่อง airdrop ice wall บ้าอะไร กล่อง airdrop ยังเป็นใจแบบว่าบังให้เราอยู่
ใจ ตัวเองฉันพูด
ว้าวยืนดักเลยอ่ะสวยดิ เอาเอาเอา หมอหลอน เขาไม่สู้อ่ะท่านผู้ชมไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เฮ้ยตีกระทะ วีว่า <laughs> ไม่ใช่บูย่านะวีว่า <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยเมื่อกี้ผมอันนั้นอยู่นะตั้งสมาธิอ่ะได้ที่หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ คิวไปสิบสามตัวเฮ้ยถือว่าโอเคนะตอนนี้มันยังเป็นช่วงของเปิดทดลองอยู่ไงน่าจะเจอบอทผสมคนนะครับผมท่านผู้ชม ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมกับชื่อเกมนะมันหาชื่อเกมไม่ได้ดิแต่ต้องพิมพ์ผู้พัฒนาเข้าไปนะผมถึงจะขึ้นนะ นี่เลยนะครับผมอันนี้ ยู ไอ ดี ของผมใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมนี่ท่านผู้ชม เออ skill ตอนนี้ผมลืมบอกไปว่ามันมีแค่สอง skill นะผมสองตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นเอ่อคล้ายๆเอโลกนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่เอโลกดีเหมือนโคโน่นะนี่เป็นเกาะนะครับผมอันนี้เป็น skill ของวูคองนั่นเองเป็นลิงนะผม ก็ตอนนี้ยังไม่มาตัวละครยังไม่มานะผมเร็วๆนี้นั่นเองนะผมใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะผมท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเฮ้ยตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อก่อนนี่ เรียบร้อยนะครับผมบ๊ายบาย
Biatch, I am not a psycho.